ศูนย์อุบลราชธานีและศูนย์ศรีสะเกษตามโครงการความร่วมมือในการพัฒนาบุคลากรทางการศึกษาระหว่างกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกับมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตในการพัฒนาบุคลากรทางการศึกษาหลักสูตรศึกษาศาสตร์บัณฑิตสาขาการศึกษาปฐมวัยหรือโครงการรมปสองเพื่อพัฒนาครูผู้ดูแลเด็กของศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ได้จัดการเรียนการสอนเพื่อเตรียมความพร้อมให้กับนักศึกษาทั้งความรู้ด้านการศึกษาปฐมวัยและทักษะพื้นฐานด้านเทคโนโลยีสารสนเทศควบคู่ไปด้วย ทั้งนี้มุ่งหวังให้นักศึกษาสามารถนำความรู้ด้านเทคโนโลยีสารสนเทศนำไปประยุกต์และปรับใช้กับความรู้ด้านการศึกษาปฐมวัยเพื่อนำไปต่อยอดต่อการพัฒนาองค์ความรู้นวัตกรรมด้านการศึกษาปฐมวัยในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเพื่อพัฒนาและส่งเสริมพัฒนาการของเด็กปฐมวัยได้อย่างเต็มศักยภาพ การจัดการเรียนการสอนในภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมานักศึกษามีพัฒนาการต่อการใช้เครื่องมือเพื่อนำไปต่อยอดองค์ความรู้ได้เป็นอย่างดีโดยสามารถนำความรู้ด้านการศึกษาปฐมวัยไปประยุกต์ใช้กับการใช้งาน iPad ทั้งในด้านการสืบค้นค้นคว้าข้อมูลการเรียนรู้เทคนิคการนำเสนอข้อมูลโดยประยุกต์ใช้จากแอปพลิเคชันต่างๆการเก็บแฟ้มสะสมงานการนำเสนอผลงานในรูปแบบต่างๆถือเป็นนิมิตหมายอันดีสำหรับการเรียนการสอนในภาคเรียนต่อๆไปเพราะหากนักศึกษาเข้าใจและสามารถเรียนรู้การใช้งาน iPad ในระดับพื้นฐานได้เป็นอย่างดีแล้วจะเป็นประโยชน์ต่อการเรียนการสอนการเรียนรู้การต่อยอดและการพัฒนาองค์ความรู้ด้านการศึกษาปฐมวัยได้อย่างดีต่อไป